มรดกโลกล้ำเลิศ กำเนิดลายสือไทย เล่นไฟลอยกระทง ดำรงพุทธศาสนา งามตาผ้าตีนจก สังคโลกทองโบราณ สักการแม่ย่าพ่อขุน รุ่งอรุณแห่งความสุข ชุมชนท่องเที่ยว Nawatwithi บ้านเมืองเก่าหมู่ที่สาม ตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย โดยอยู่ในพื้นที่ก่อนถึงอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย และมีพื้นที่ครอบคลุมในส่วนของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยด้วย มีเศรษฐกิจที่มั่นคง เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักของตำบลเมืองเก่า และยังเป็นจุดเช็คอินของจังหวัดสุโขทัย หากเมื่อต้องการมาท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ของไทยในอดีต สำหรับชุมชนท่องเที่ยว Nawatwithi บ้านเมืองเก่า มีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย ประกอบอาชีพตามภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมา ด้วยงาน craft and art ต่างๆ เช่นสังคโลก การแกะสลักไม้ งานประดิษฐ์ด้วยมือต่างๆ รวมไปจนถึงการสืบทอดภูมิปัญญาด้านอาหารของพื้นที่อีกด้วย ซึ่งเมื่อหากเดินทางมาท่องเที่ยวในชุมชน Nawatwithi บ้านเมืองเก่า หมู่ที่สาม จะได้สัมผัสกับกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ที่หลากหลาย น่าสนใจ และสนุกสนาน ถักโครเชต์ด้วยสายใยแห่งรัก อย่างมีสไตล์ หมูสวรรค์ สร้างสรรค์ความอร่อย ทำตะคัน สร้างสรรค์ปัญญา ร้อยลายปลาสืบต่อกันมา วาดลงบนกระเป๋าเป็นลายปลาสังคโลก
เนาะปลาดั้งเดิม สมัยพ่อขุนรามคำแหงอืมพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่เขาบอกว่า ดั้งเดิมก็เห็นใครเจอก็ปลาเนาะมันของสุโขทัยอย่างเงี้ยเพราะเขาจะนิยมกินปลากันด้วยเนาะเพราะปลาสุโขทัย <laughs> พ่อขุนรามก็จะมีลายปลาก็ลายดอกไม้ ก็จะมีดอกบัวตันดอกพิกุลลายรวงข้าวลายกงจักรเนี่ย มันเป็นลายที่ ดั้งเดิมอะที่เก่าเก่าแก่มากอะลูก คนไทยที่มาเที่ยวสุโขทัยนะป้าฝากด้วยว่าร้านสุเทพสังคโลกอยู่หลังที่พิพิธภัณฑ์เมืองเก่าเราทำเป็นศูนย์เรียนรู้ถ้าเราไม่มาซื้อก็ชมดูได้ว่าเป็นงานมืองาน handmade เรามีเตาเผามีกิจกรรมสาธิตให้ดูเขียนให้ดูปั้นให้ดูได้หมดจ้ะ ก็เบอร์โทรก็มีนะศูนย์ แปด สี่ สี่ เก้า สี่ แปด แปด เก้า ศูนย์แล้วก็เบอร์ที่บ้านศูนย์ ห้า ห้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ สาม หก อ่ะขอขอหวัดดีนะคะร้านสุเทพสังคโลกค่ะวันนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ค่ะ
ปั้นช้างลายสังคโลก ทำด้วยใจรัก ให้ลูกหลานมีงานทำ ชุมชนมีรายได้ เรียนรู้สร้างงาน สานปลาตะเพียน กระทงสุโขทัย ทำด้วยใจรัก
เมื่อก่อนก็เป็นต้นกล้วยอันนี้ก็มาคิดว่าต้นกล้วยนะมันมันเอา เขาถือไปอ่ะมันมันมันเหี่ยวเนาะเออนี่ชาวบ้านก็เลยคิดว่าอ้าวจะทำแบบไหนกันดี ก็เลยมีพัสดุเหลือใช้ พัสดุเป็นเป็นต้นลานใบมันเหนียว ก็เลยคิดว่าเออสองคนก็ยายเนี่ยเออจะทำไงดี ก็เลยเออมาหัดมาหัดทำขีดยังยังยายเนี่ยเออยายนี่แหละคนสอนก็เลยสองคนก็เลยมาประดิษฐ์ทำกันอันนี้ก็เลยสร้างสรรค์กันมาเลยว่าเออจะทำยังไงกันดีที่มันมันจะให้สวยงามขึ้น อันนี้ก็เลยประดิษฐ์มา
นกคุ้มเอยช่วยคุ้มเงินคุ้มทอง
สมัยก่อนน่ะเราขุดหลุมเราไปเจอนกคุ้มที่มันเป็นสังคโลก สมัยพ่อขุนรามอ่ะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็เอามาดัดแปลงเอาไม้ทำ ทำมาเป็นไม้ ก็พัฒนาทำเรื่อยๆจากตัวเล็กๆก็เป็นตัวใหญ่ จากตัวใหญ่มาเราก็มาทำเป็นเขาพัฒนาให้มาเป็นพวงกุญแจ หาเศษไม้เล็กๆมาทำเป็นพวงกุญแจ เราเก็บไปไหนก็จะได้คุ้มครองปองปลอดภัยมันเป็นนกคุ้มชื่อมันเป็นมงคล เชิญนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้ามีโอกาสมาเมืองเก่าก็ มาลงสีนกคุ้มที่ชุมชนแกะสลักนะคะ
ปลาตะเพียนเวียนว่ายมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุข ขนมแดกงา ภูมิปัญญาด้านอาหาร ซึ่งหากสนใจมาท่องเที่ยวที่ชุมชน Nawatwithi บ้านเมืองเก่าหมู่ที่ สาม ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองสุโขทัย สามารถเลือกมาท่องเที่ยวได้หลากหลายรูปแบบ ได้แก่ One Day Trip ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อท่าน จะเป็นการท่องเที่ยวแบบวันเดียว ได้สัมผัสประสบการณ์เชิงประวัติศาสตร์ ชมเรื่องราวของมรดกของโลกภายในหนึ่งวัน หรือหากต้องการมาค้างคืน เพื่อจะได้ท่องเที่ยวเมืองสุโขทัยที่มากขึ้น จะเป็นรูปแบบ two day one night trip ราคา สองพันหกร้อย บาทต่อท่าน จะเป็นการค้างคืนหนึ่งคืน และพาท่องเที่ยว สอง วัน จะพาท่องเที่ยวชมสถานที่น่าสนใจ ได้ทำกิจกรรมทำมือต่างๆที่สนุกสนาน และสัมผัสเสน่ห์ของชุมชนบ้านเมืองเก่าอย่างจุใจ และปิดท้ายหากมาเป็นครอบครัวก็มีเช่นเดียวกัน เป็นการท่องเที่ยวแบบครอบครัวที่จะพาไปทำกิจกรรมเรียนรู้วิถีชุมชนของบ้านเมืองเก่า ทั้งคุณลูก คุณพ่อและคุณแม่อย่างสนุกสนาน ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อ สี่ท่าน
ค่ะในโอกาสนี้นะคะในส่วนของชุมชนท่องเที่ยว Nawatwithi นะคะหมู่ที่สามตำบลเมืองเก่าจังหวัดสุโขทัยก็ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับผู้มาเยือนทุกท่านนะคะในส่วนของชุมชนเมืองเก่านะคะมีของดีๆมากมายเลยนะคะตามที่เราได้รับ มรดกโลกนะคะเพราะฉะนั้นทั้งผู้คนนะคะอาหารแล้วก็สิ่งของของฝากนะคะ พร้อมที่จะให้ท่านได้มาเยือน ยินดีค่ะ